เคยรู้สึกหลงทางในชีวิตบ้างไหมคะ คุณเคยรู้สึกหลงทางในชีวิตบ้างไหม หรือเคยตั้งคำถามว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และจะไปทางไหนต่อ ซึ่งมีเหตุผลที่ทำให้คนเรารู้สึกหลงทางหลายเรื่องเช่น การเปลี่ยนแปลงในชีวิตการไม่ชัดเจนในเป้าหมายการเผชิญกับความคาดหวังจากสังคมครอบครัวหรือคนรอบตัว ประสบการณ์ส่วนตัวคุณอาจได้พบหลายเรื่องราวที่หลงทางหากได้พูดคุยกันทั้งวันก็ไม่จบหรือจะเขียนเป็นตำราก็คงจะได้หลายเล่มจริงไหมคะแต่เราก็ผ่านสถานการณ์นั้นๆมาได้ ขอชื่นชมค่ะท่านเก่งมากที่ผ่านมาได้แต่หากบางท่านกำลังหาทางออกลองวิธีนี้ได้ค่ะ สอง เราจะรับมือกับความรู้สึกนี้ได้อย่างไร เคล็ดลับหรือวิธีการที่นำมาปฏิบัติได้เช่นการกลับมาทบทวนตัวเองและตั้งคำถามถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราว่าเราต้องการอะไรแน่ในเรื่อง การศึกษาครอบครัวอาชีพชื่อเสียงเงินทองความสุขหรือสุขภาพเมื่อหาพบแล้วก็เริ่มต้นได้เลยค่ะ เราลองทำสิ่งใหม่ๆหรือค้นหาสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจเพื่อกันความเพิ่มพลังให้ตัวเอง ควรฝึกสติ mindfulness และการอยู่กับปัจจุบันอย่ารีบตัดสินใจในช่วงที่รู้สึกหลงทางเพราะบางครั้งคำตอบจะมาเองในเวลาที่เหมาะสม ขอคำแนะนำหรือแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่คุณไว้ใจ สาม คุณไม่ได้อยู่คนเดียวย้ำว่าความรู้สึกหลงทางไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโตหากเราเริ่มทำได้เราควรฝึกต่อไปจนเป็นเรื่องปกติในชีวิตหลายคนที่ประสบความสำเร็จก็เคยรู้สึกเช่นนี้และการหลงทางอาจจะเป็นโอกาสในการค้นพบสิ่งใหม่ในชีวิต มีหลายคนเคยผ่านความรู้สึกนี้และพลิกชีวิตของเขาได้คุณจะเป็นผู้สำเร็จอีกคนใช่ไหมคะ สรุปประเด็นหลักว่าความรู้สึกหลงทางเป็นเรื่องธรรมชาติและมันสามารถเป็นโอกาสในการสำรวจเส้นทางใหม่ เราเริ่มก้าวแรกในการค้นหาตัวเองและอย่ากลัวที่จะล้มเหลว ไม่มีใครไม่เคยเดินหลงทางเพราะการหลงทางเป็นพลังวิเศษที่พาเราไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ การเดินทางไม่ใช่จุดหมายที่ต้องไปให้ถึงในทันทีเราเดินทางแบบมีทักษะแล้วคุณหลักเคยรู้สึกหลงทางในชีวิตบ้างไหม แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะคะ